ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด เหตุการณ์ใหญ่ที่ป่านิรันดร์ ที่ป่านิรันดร์ที่ผ่านมาหลายพันปีแล้ว แทบจะในทันทีในตอนนี้ ต่างก็เงียบงันไปพร้อมๆกัน เหล่าเอลฟ์ที่หลายร้อยปีมานี้ เต็มไปด้วยเสียงเพลงที่ขับขานสลับกันไปมา แต่ในตอนนี้กลับหยุดเงียบเป็นครั้งแรก เหล่าเอลฟ์หลายล้านตน ต่างก็หยุดทำกิจกรรม เอลฟ์จำนวนมาก ต่างก็ออกมาจากบ้านต้นไม้ พร้อมกับมารวมตัวกันที่ตำหนักราชาเอลฟ์ ในตอนนี้มีจำนวนที่มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว พวกเขาต่างก็รอคอยความหวังที่จะมีการประกาศข่าวอะไรสักอย่างหนึ่ง ราชาเอลฟ์ได้ทำการเรียกประชุมอย่างเร่งด่วน ใบหน้าที่งดงามสง่าของราชาเอลฟ์ได้เปลี่ยนเป็นขึงขังจริงจัง ในขณะที่ใบหน้าของกูซือตาเองก็ดูจริงจังไปด้วยเช่นกัน ใช่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสงสัย นี่คือกลิ่นอายพลังของต้นไม้แห่งชีวิต ต้นไม้แห่งชีวิตนั้นเป็นเทพบรรพกาลที่แตกต่างจากภูตวิญญาณทุกอย่างโดยสิ้นเชิง หลังจากยุคบรรพกาลจบลง สมบัติเทวะนี้แทบจะกล่าวได้เลยว่าไม่สามารถตื่นขึ้นมาในโลกใบนี้ได้อีกแล้ว แม้ว่าเผ่าเอลฟ์ ซูเริน และเผ่าพิกซี่ที่ใช้เวลานับหมื่นปี ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เลย นั่นจึงทำให้พวกเขาละทิ้งความหวังไปแล้ว แต่ใครจะคิดละว่าต้นไม้แห่งชีวิตนั้นจะปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งดังกล่าวนี้คือสิ่งที่จะนำพาความรุ่งโรจน์มาสู่เผ่าเอลฟ์ ตำนานของเอลฟ์แห่งพงไพรที่เต็มไปด้วยภูตปัญญา โดยมีต้นไม้แห่งชีวิตเป็นสายธารหล่อเลี้ยง ในยุคบรรพกาลจนถึงทุกวันนี้ นั่นทำให้พวกเขายังคงไม่ถูกทำลายนั่นเอง มันเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมของเผ่าเอลฟ์นับตั้งแต่โบราณกาล เป็นพลังก่อกำเนิดพลังของเผ่าเอลฟ์ เมื่อต้นไม้แห่งชีวิตถือกำเนิด จะยิ่งทำให้เผ่าเอลฟ์นั้นเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก ก่อนหน้านี้ ซูเรินและพิกซี่ เลือกที่จะเชื่อใจชูเทียน ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว รองสภาโยหลี่ไซซือได้แสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นเป็นอย่างมากออกมา นี่คือผลงานชิ้นเอกของฉูเทียนเลย เป็นเรื่องที่ไม่อยากเชื่อเลยจริงๆ คาดไม่ถึงเลยว่าเขาจะทำสำเร็จแล้ว ส่วนผมยาวสีขาวของออกูซือตาถึงกับสั่นกระตุกเลยทีเดียว นี่มันเป็นฝีมือของเจ้าเด็กนั่นจริงๆนะหรือ ต้นไม้แห่งชีวิตนั้นเป็นวัตถุเทวะแบบใดกัน พวกเผ่ามนุษย์ชั้นต่ำที่มีความรู้อันต่ำต้อย กลับสามารถปลุกวัตถุเทวะขึ้นมาได้ ในตอนนั้น ราชาเอลฟ์จึงได้กล่าวออกมาว่า ไม่ว่าต้นไม้แห่งชีวิตจะปรากฏขึ้นมาเช่นไร ข้าก็คิดว่านี่คือลิขิตโชคชะตาแล้ว นี่คือฤกษ์มงคลที่จะทำให้เผ่าพันธุ์ของพวกเรากลับมายิ่งใหญ่ ต้นไม้แห่งชีวิตที่ถือกำเนิดขึ้นมาในครั้งนี้ ทั่วทั้งป่าแห่งนี้จะต้องสั่นสะเทือน ทุกๆคนย่อมสามารถสัมผัสถึงมันได้ พวกเราจะต้องเดินทางไปปกป้องรักษาความปลอดภัยต้นไม้แห่งชีวิตนั้น ใช่แล้ว เหนือหัวกล่าวถูกแล้ว โยหลี่ไซซือก็กล่าวสนับสนุนทันที ตอนนี้ต้นไม้แห่งชีวิตได้ปรากฏขึ้นที่เมืองฉีจี แต่ทว่าเมืองฉีจีในตอนนี้กำลังพบกับวิกฤต พวกเราไม่สามารถนั่งอยู่โดยไม่ทำอะไรได้แล้ว แต่แต่เรื่องนี้มัน ออกูซือตาก็ยังกล่าวออกมาด้วยเสียงที่ดื้อรั้น ป่านิรันดร์ของพวกเราไม่เคยเข้าร่วมกับความขัดแย้ง เรื่องนี้บรรพชนของพวกเราได้สั่งสอนมานับพันปีแล้ว พวกเจ้าจะละเลยตำราสัจธรรมของเผ่าเอลฟ์อย่างนั้นหรือ ในตอนนี้ราชาเอลฟ์ก็ไม่รับฟังความคิดเห็นของออกูซือตาอย่างชัดเจนเลย พร้อมกับกล่าวออกมาว่า ตำราสัจธรรมของเผ่าเอลฟ์นั้นเป็นการตัดสินใจของบรรพชน เพื่อที่จะให้เผ่าเอลฟ์นั้นยึดถือและใช้ชีวิตในเวลาทั่วไป แต่ตอนนี้เวลามันได้ต่างออกไปแล้ว หากยังยึดติดกับคำสั่งสอนของบรรพชนอยู่ตลอดทุกสถานการณ์ มันจะกลายเป็นพันธนาการชีวิตกีดกั้นเผ่าเอลฟ์ให้คงอยู่ สำหรับต้นไม้แห่งชีวิตของพวกเรานั้น เป็นทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเอลฟ์มาตั้งแต่ยุคก่อเกิด พวกเราไม่สามารถทำลายความศรัทธาของพวกเราได้ อืม กล่าวถูกต้องแล้ว สมาชิกของฝั่งราชาเอลฟ์และกลุ่มที่เป็นกลางก็ลุกขึ้นยืนสนับสนุนทันที ทุกคนต่างก็รอคอยโอกาสเช่นนี้มานับพันปีแล้ว สัจธรรมแห่งเอลฟ์และกฎมารยาทของเอลฟ์ที่ผูกมัดเผ่าพันธุ์เอลฟ์มานับพันปี นี่คือโอกาสที่จะสลายตรวนเหล่านั้นแล้ว นี่คือโอกาสที่จะฟื้นฟูเผ่าพันธุ์เอลฟ์ให้ฟื้นคืนกลับมาสู่ความรุ่งโรจน์ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ดีแน่ สิ่งนี้มันขัดกับกฎระเบียบของเผ่าเอลฟ์ ออกูซือตาอยู่ในสถานะที่กระอักกระอ่วนใจ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับความรุ่งเรือง พวกเราจะต้องปรึกษาหารือ พร้อมกับแก้ไขตำราสัจธรรมก่อน จำเป็นต้องให้สภาเอลฟ์ทั้งหมดได้เสนอความคิดเห็น ไม่มีเวลาแล้วท่านประธาน โยหลี่ไซซือก็รีบกล่าวออกมาด้วยท่าทางที่จริงจัง ตอนนี้ช้าแม้แต่นาทีเดียว เมืองฉีจีก็จะตกไปอยู่ในอันตราย หากช้าไม่ทันการ ต้นไม้แห่งชีวิตอาจจะถูกทำลายได้ เพราะความล่าช้านั้นได้นำพาให้เผ่าเอลฟ์ของพวกเราเสียใจมานับหมื่นปีแล้ว และจะทำให้พวกเรานั้นต้องถูกลงโทษไปตลอดกาล ท่านประธาน ท่านหวังที่จะให้ลูกหลานเผ่าพันธุ์เอลฟ์รุ่นต่อๆไป เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยันต่อพวกเราอย่างนั้นหรือ ถูกแล้ว ท่านประธาน พวกเราจะต้องออกไปต่อสู้ ต้นไม้แห่งชีวิตนั้นคือสิ่งที่วิเศษ ถึงแม้ว่าจะละเลยตำราสัจธรรมไป แต่ข้าคิดว่าบรรพชนย่อมเข้าใจพวกเรา ในเวลานี้ไม่ใช่แค่เพียงกลุ่มเอลฟ์ความคิดใหม่เท่านั้นที่เคลื่อนไหว เหล่าเอลฟ์ในทำเนียบตอนนี้ก็ยังสนับสนุนให้เข้าต่อสู้ด้วย ภาพของสภาเอลฟ์ที่มีความพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคีกันแบบนี้ แทบจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ในขณะที่มีเพียงแค่ออกูซือตาเท่านั้นที่ไม่ยอมเห็นด้วย นั่นจึงทำให้หลายๆคนลังเลและไม่กล้าตัดสินใจอยู่ ท่านประธาน เผ่าเอลฟ์ของพวกเรานั้นยึดถือเสียงส่วนมาก เผ่าเอลฟ์จำนวนมากได้ตัดสินใจแล้ว ตอนนี้พวกเราจะทำตามความปรารถนาของทุกคน ราชาเอลฟ์ก็ไม่สนใจออกูซือตาที่แสดงท่าทางลังเลใจอยู่เลยแม้แต่น้อย เหล่าประชากรเอลฟ์หลายล้านตนตอนนี้เปลี่ยนไปด้วยความหวัง ในเวลานี้ราชาเอลฟ์ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ระเบียงปราสาท เสียงของเขาก้องกังวานไปทั่วทั้งป่านิรันดร์แม้ว่าจะไม่ดังมาก แต่ก็ได้ยินชัดเจนเลยทีเดียว เสียงที่ผ่านออกไปนั้นทำให้เหล่าเอลฟ์ทุกคนได้ยินกันทั้งหมด ข้าต้องการประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ ต้นไม้แห่งชีวิตได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว กับสิ่งที่ได้ยินนี้ เอลฟ์ทุกตนถึงกับตะโกนออกมาเสียงดังด้วยความดีใจ ต้นไม้แห่งชีวิตนั้นเป็นต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์เอลฟ์ และยังเป็นสิ่งที่จะทำให้พวกเรามีพลังที่แข็งแกร่ง ภายใต้ร่มเงาแห่งต้นไม้แห่งชีวิตนั้น จะทำให้พวกเรามีพลังที่ยิ่งใหญ่ เผ่าเอลฟ์ก็ตื่นเต้นเสียงดังกระหึ่มขึ้นมาในทันที พวกเขาต่างก็เต็มไปด้วยความยินดี ถึงกับร้องตะโกนออกมาเสียงดัง นี่คือประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์เอลฟ์ แต่ทว่าในตอนนี้ ต้นไม้แห่งชีวิตนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย มีความเป็นไปได้ที่จะถูกทำลายไป ราชาเอลฟ์ก็หยุดอยู่ชั่วครู่ แล้วก็กล่าวต่อว่า ในป่าตอนนี้กำลังเกิดความวุ่นวายอยู่ เหล่าเอลฟ์จะต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับต้นไม้แห่งชีวิตอย่างแน่นอน พวกเรามีทางให้เลือกสองข้อในตอนนี้ อย่างแรก พวกเราจะปฏิบัติตามกฎ ทำตามขนบธรรมเนียมที่บรรพชนได้ตั้งเอาไว้ หลีกเลี่ยงการต่อสู้ และอยู่อย่างสบายไร้กังวล แต่ทว่าต้นไม้แห่งชีวิตนั้นอาจจะถูกทำลายไป หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเราอีกต่อไป อย่างที่สอง หรือฟื้นตำราสัจธรรม เดินทางไปยังป่าด้านนอก เพื่อปกป้องต้นไม้แห่งชีวิต รักษาความเชื่อและศรัทธาของพวกเราเอาไว้ พร้อมกับนำมาพัฒนาความสุข มุ่งไปยังอนาคตที่รุ่งโรจน์ ในขณะที่พวกเราจำเป็นต้องเข้าไปพัวพันกับเปลวเพลิงแห่งสงคราม จะต้องได้รับบาดเจ็บ จะต้องมีการเสียสละ แม้แต่ต้องเสียชีวิต มันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยง พวกเราป่านิรันดร์มีสิทธิ์ที่จะเลือกด้วยตัวพวกเจ้าเอง ใครที่ต้องการอาบแสงแห่งความรุ่งโรจน์ หรืออยู่อย่างสงบเงียบ ขอให้เลือกเอา เมื่อสิ้นเสียงของราชาเอลฟ์ ก็มีเสียงดังกึกก้องกังวานขึ้นมาในทันใด ช่วยเหลือต้นไม้โบราณ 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 ทั่วทั้งป่านิรันดร์ในตอนนี้ เกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่วทั้งป่า ความปรารถนาของเหล่าเอลฟ์ต่างก็เข้มข้น เต็มไปด้วยความฮึกเหิม แผ่กระจายไปทั่ว ราชาเอลฟ์ก็หันหน้ากลับมา ท่านประธาน ข้าต้องการที่จะสอบถามเหล่าสภาเอลฟ์ที่ทรงเกียรติ ยังยืนยันจะห้ามอยู่หรือไม่ ขอให้พวกท่านตัดสินใจ <laughs> ได้ จะยินยอมไปก่อน ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะถูกหรือผิด ใบหน้าของออกูซือตาถึงกับกระตุกเลยทีเดียว แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็ตัดสินใจ เขาเข้าใจดีว่าต้นไม้แห่งชีวิตนั้นสามารถประทานพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับเผ่าเอลฟ์ให้แข็งแกร่งขึ้นมาได้และแน่นอนว่าจะทำให้เผ่าพันธุ์อื่นแข็งแกร่งขึ้นด้วยเช่นกันซึ่งจะทำให้ป่านิรันดร์นั้นอาจจะเกิดข้อพิพาทที่ไม่เคยมีมาก่อนได้แต่ไม่ว่าจะดีหรือร้ายจะโชคร้ายหรือโชคดีมันก็ยังไม่สามารถบอกได้นั่นเอง อย่างแรกต้องปกป้องต้นไม้แห่งชีวิตเอาไว้ก่อนส่วนเรื่องอื่นๆนั้นพวกเราค่อยมาพิจารณาอีกที อืมเยี่ยม ตกลงตามนั้นหลังจากที่ประธานสภาเอลฟ์ออกูซือตาตกลงเรื่องนี้ก็ง่ายที่จะจัดการ ข่าวใหม่จากการประกาศของสภาเอลฟ์ในเวลานี้ถึงกับสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งป่านิรันดร์เลยทีเดียว เอลฟ์ที่อาศัยอยู่แต่ในดินแดนของตัวเองนานเท่าไหร่แล้วที่พวกเขาไม่ได้นำอาวุธวิเศษต่างๆออกมาพร้อมกันนั้นยังได้เดินทางออกไปจากบ้านเกิดเพื่อออกไปช่วยเหลือเมืองฉีจีด้วย ดูเหมือนว่าความวุ่นวายนี้จะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลยออกูซือตาที่เห็นเอลฟ์แต่ละตนเพิกเฉยต่อธรรมเนียมกลายเป็นเผ่าที่เต็มไปด้วยความฮึกเหิมไร้ซึ่งความสง่างาม แม้ว่าป่านิรันดร์ของพวกเราจะแข็งแกร่งแต่ทว่าเมืองฉีจีนั้นอยู่ห่างจากที่นี่เป็นอย่างมากเกรงว่ากว่าจะเดินทางไปถึงก็คงจะไม่มีเวลาแล้ว ราชาเอลฟ์จึงครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ไปไปนำเหวยเหวยอันมา เหวยเหวยอันที่ถูกขังไว้อยู่ภายในต้นไม้หลายวันความกังวลใจมากมายที่มีตลอดหลายวันมันได้มลายหายไปจนหมดแล้วนางในตอนนี้เต็มไปด้วยความดีใจ ใบหน้าก็เต็มไปด้วยความสุขและสบายใจแทบจะกระโดดไปมาด้วยความยินดีเลย บิดาท่านเห็นแล้วใช่ไหมตาเกอฉูเทียนทำสำเร็จแล้วเขาทำสำเร็จแล้วเขาเป็นคนที่เผ่าพันธุ์เอลฟ์ติดหนี้บุญคุณอยู่ข้าบอกแล้วว่าเขาต้องมีวิธีการอย่างแน่นอน อืมเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนราชาเอลฟ์ก็รีบส่ายหน้าไปมา เมืองฉีจีในเวลานี้กำลังอยู่ในอันตรายพวกเราจะต้องไปช่วยพวกเขาคัมภีร์กลับเมืองฉีจีเจ้ามีมากเท่าไหร่กัน เออเวยเวยอันถึงกับขมวดคิ้วไปมา ม้วนคัมภีร์นั้นจะต้องใช้เศษชิ้นส่วนเนตรแห่งดวงดาราสร้างขึ้นมาในขณะที่เมืองฉีจีเองก็เหลือไม่มากนักข้าจึงมีเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ฮะชิ้นเดียวเองหรือ แต่ว่าข้ามีวิธี เวยเวยอันก็นำศิลาเนตรแห่งดวงดาราออกมาจากกระเป๋าเก็บของ แม้ว่าข้าจะไม่รู้วิธีในการสร้างคัมภีร์ก็ตามแต่ทว่าข้าสามารถสร้างหอคอยนำส่งได้ด้วยการใช้เนตรแห่งดวงดาราที่ต้าเกอฉูเทียนให้ข้าไว้ฝึกฝนวิชาบำเพ็ญตอนนี้จึงสามารถสร้างหอคอยนำส่งขึ้นที่ป่านิรันดร์ได้เช่นนั้นทุกคนก็จะสามารถไปยังเมืองฉีจีได้นั่นเอง แล้วจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กัน เอ่ออย่างเร็วที่สุดก็สามวัน ไม่ได้การแน่ สามวันมานานเกินไป ราชาเอลฟ์ก็รีบนำม้วนคัมภีร์ที่ยึดมาจากเว่ยเว่ยอันก่อนหน้านี้ออกมา หากเป็นเช่นนั้นข้าจะเดินทางไปก่อน ดวงตาของเว่ยเว่ยอันก็เปล่งประกายในทันที เอ๊ะ บ- บ- บิดา ท่านจะเดินทางไปยังเมืองฉีจีด้วยตนเองเลยหรือ หีเยี่ยมเลย หากว่าบิดาเข้าต่อสู้ด้วยตนเอง กองทัพที่ไม่เป็นโลเป็นภัยก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวอะไรเลย ออกูซือตาที่เป็นกังวลก็รีบกล่าวออกมาว่า เหนือหัว ท่านคือผู้นำสูงสุดของเผ่าเอลฟ์ หากว่าเรื่องในครั้งนี้ท่านออกหน้าด้วยตนเอง บางทีอาจจะไปกระตุ้นเมืองมังกร เมืองยักษา แล้วก็ตำหนักอสูรได้ เมื่อถึงเวลานั้น เผ่าเอลฟ์ของพวกเราก็จะเข้าสู่ความขัดแย้งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ป่านิรันดร์นี้ หลายพันปีมาแล้วที่ไม่เคยเข้าสู่ความขัดแย้งเลย อย่างไรก็ตาม นี่อาจจะเป็นก้าวหนึ่งที่เป็นการก้าวไปด้านหน้า เพื่อที่จะปรับตัวก็เป็นได้ จะช้าหรือเร็วมันก็ต้องเกิดสงครามอยู่ดี ทำไมต้องหวั่นเกรงที่จะก้าวไปด้านหน้าด้วยล่ะ ท่านประธานไม่จำเป็นต้องกังวลหรอก ในตอนนั้น ราชาเอลฟ์ก็นำม้วนคัมภีร์กลับเมืองออกมา ในขณะที่ประกายแสงของพลังมิติก็กำลังแผ่ออกมาด้วย เว่ยเว่ยอัน การสร้างหอคอยนำส่งที่ป่านิรันดร์นั้น ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าแล้วกันนะ อืม ขอให้บิดาจงวางใจ เว่ยเว่ยอันในตอนนี้ แทบไม่สามารถบรรยายได้เลยว่า นางมีความสุขมากมายขนาดไหนกัน เรื่องในวันนี้นั้น มันมีความสำคัญต่อความเจริญของเผ่าเอลฟ์เป็นอย่างมาก ทำให้เว่ยเว่ยอันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและมุ่งมั่น นางได้รีบสร้างหอคอยนำส่งขึ้นที่ป่านิรันดร์อย่างเอาจริงเอาจัง ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องในครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากพี่ชิงอูหรือชิวเทียนเลยแม้แต่น้อย เพราะต้องไม่ลืมว่าเรื่องในครั้งนี้มันเป็นเรื่องเร่งด่วน เว่ยเว่ยอันก็มีความปรารถนาเป็นการส่วนตัวด้วยเช่นกัน นางวาดหวังที่จะให้ป่านิรันดร์พัฒนาเติบโต ด้วยการสร้างหอคอยนำส่งนี้ขึ้นมา จะทำให้อิทธิพลของป่านิรันดร์นั้นเพิ่มขึ้นจนไม่สามารถที่จะจินตนาการถึงได้เป็นแน่ เพราะการที่สามารถเชื่อมต่อป่านิรันดร์กับเมืองฉีจีเข้าด้วยกันได้นั้น จะทำให้ชีวิตของเผ่าพันธุ์เอลฟ์มีความสุขมากขึ้นและก็มากขึ้นไปอีก